ดีค่ะ สวัสดี FC หัวหน้าจร๊ยCATซิ่งทุกคนนะคะ วันนี้เรากำลังจะไปดูสระหลวงที่เรามาเปิดน้ำไว้
โอ้น้ำมันวนออกมานี่
มันอ้อ
แสดงว่ายังไม่พัง
มทางที่เราเปิดไอ้รอบที่สองไอ้ตรงนั้นอะที่ข้างสุดป่าปาม นี่วันนี้หัวหน้าขับให้ขี่แล้วค่ะ
มันมาท่วมทางนี้
เรามาเชิบกันหน่อยนะจ้าว่าเป็นยังไง โอ้ น้ำท่วมหน่อยๆแล้วอุ้ยน้ำมาเยอะอยู่จ้า FC ที่น่ารัก ข้าวก็กำลังออกรวงเขียวชอุ่มเลยจ้า FC จ้าคุณนะ โอ้ย โอ้ยเขามันถอกมาบักงามเลย ใกล้ถึงแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า
โอ้มาเต็มๆนั่นเลย
เอารูนี้ก็ออก
พังแล้ว
หัวหน้ากำลังลุ้นว่าพังหรือไม่พัง
พัง
<laughs> ที่เราปิดไว้นะ FC ที่เราย้ายมาไอ้วันที่สองที่เรามา
เนี่ย
อู้ดูเขาใส่อันนั้นอ่ะคือจิได้ปลาเยอะเลย
มาแบบเต็มที่เลย
บุบบับบุบบับบุบบับ พังแล้วจ้าทะลุหมดแล้วจ้านี่ FC เนี่ย เดินทะลุไปดูหน่อยไหมไป นะไปดูหน่อยไป
ลืมเลยขับรถไปเลย
นู้นเดินข้างฝั่งนู้นไปจอดไว้นู่น โอ้พี่น้องคะคนน่ะน้ำมาไหม จอดอยู่ดังเพิ่นก็ได้ นี่ค่ะสระหลวงของเรา สุดยอด สุดยอดแบบว่าน้ำมาเต็มๆ <laughs> ก็ถูกของเฮียแหละเนาะที่แก คอยดูว่าไปเดี๋ยวไปดูกัน โอ้พี่น้องคะพี่น้ำนี่ดูอ่ะ อันนี้ท่อฝั่งตรงข้ามด้วยนี่พี่น้องคะนี่ดูมันไหลออกอ่ะเนาะ นู่นตรงนู่น ที่เราขุด ไปเดี๋ยวตามหัวหน้าไปก่อนหัวหน้าไปแล้วไปดูที่ วุ้ย เฮียแกบอกว่าเดี๋ยวให้พายุนี่ออกก่อนเพราะว่า พยากรณ์เขาว่าน้ำมันจะอ่อยฝนมันจะมาแรงแกก็เลยยังไม่ให้สูบเนาะ ถ้าสูบแล้วก็สูบแล้วสูบอีกอยู่นี่แหละเหมือนเราก็ดีที่ว่า เทคโนโลยีทุกวันนี้มันบอกเราแม่นยำเนาะ โอ้น้ำเต็มเลยพี่น้องดูที่ ดูที่ดูที่ นี่นะ จากวันนั้นมันเห็นพื้นข้างล่างใช่ไหม นี่ ขึ้นมานู่น เดี๋ยวเจ๊ผึ่งจะพาเดินไปนู่นไปดู ปาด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  นี่ ดูว่า โอ้เขามายกอันนี้เบิ่งยังเนาะฮะ เนาะ โอ้ย ได้ปลาอยู่เด้อนี่ ดูเขาใช้สลิงดึงไว้ดีจนว่า ไปดูเดินไปดูนู่น
เดินต้องเดินไม่หรอ
ไป ดูอยู่ปะ ไปดูอยู่สวนป่าปามว่าเขาน้ำมันไหลชะของเขาแย่แรงแค่ไหน ก็อยากรู้ว่ามันไหลชะแรงไหมเนาะ เดินตามหัวหน้าไป ดูสิว่ามันมีอะไรฮะ
ไม่มันต้องโจะมานี่เลย
ใช่ไหม
ทีนี้ถ้าน้ำมันไม่ไหลเลย เยอะเลย มันต้องโจะข้างแล้วไง ปิดปุ๊บก็โจะออกมาทางนี้ด้วย น้ำในป่าปาล์มเขาจะบุรี
กระโหลกแต่
รูตอด
น้ำเต็มสระแล้วพี่น้องจ้า ซ้ำตอนเยอะกว่าตอนวันแรกที่ จะพึงถ่ายให้ดูอีกเด้ แม่นะดูอะ น้ำมัน นี่ เสียงแพะ
นี่ดิ
สัตว์น้อยผู้น่ารัก ไป
มันตกนี่เลย
อู้ดูว่ามันล้นมาหาของแกะขึ้นมานี่
เนี่ยมันต้องตกนี่ ตกนี่ ปิดรู ปิดแล้วก็โต๊ะ
ไปเดี๋ยวพาไปดู น้ำมันไหลออก เดี๋ยวพาไปดู โอ้ดูว่าน้ำอะ ดูว่า FC เอ้ย วันนั้นหัวหน้าปั้นไว้อย่างใหญ่น่ะ ดูว่า เนี่ยนะ นูนไหลมาน่ะป่าบ้านนั่นน่ะ ไม่อยู่จ้ะไม่อยู่ ทะลักลงไปนู่นหมดเลยไปถึงนู่นขาวโพลนไปถึงนู่นเอง นู่น ขาวโพลนไปถึงนู่นนู่นนู่น โอเคค่ะ อย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่า พายุมันมาตอนเองยังไม่ได้สูบน้ำเนาะไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวแก้ไขสถานการณ์ให้พายุออกไปก่อน แล้วได้เจอกันจ้ะ แล้วได้เจอกันตอน ไอ เครื่องสูบมาเนาะให้พายุออกก่อน โอเคค่ะ วันนี้ก็ทักทายกันยามเช้าเนาะ FC เนาะสดชื่นแจ่มใสกันไหมคะพื้นที่ตรงไหนฝนตกดูแลสุขภาพด้วยเด้อรักและเป็นห่วง FC ทุกคนเด้อจ้า อยู่ดีมีแฮงเด้อหนูหัวหน้าเดินไปแล้วโอเคค่ะ สวัสดีจ้า